เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวไอเทมอีกแล้วนะครับ คลิปที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือไอเทมที่มีชื่อว่านะครับ แป๊บนึงดูชื่อก่อน ชื่อว่า Wolf Tail นะครับ หรือว่าหางหมาป่านั่นเองนะครับ โดยไอเทมชิ้นนี้เขามีคำอธิบายว่าความสามารถของมันก็คือจะทำให้ตัวละครเราเนี่ย เพิ่มสถานะในการโจมตีระยะประชิดได้แรงขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดูดีกว่าว่าการโจมตีระยะประชิดนั้นหมายถึงการใช้ท่าเตะอะไรประมาณนั้นนะครับ ท่าเตะระยะประชิดก็จะแรงขึ้น ประมาณนั้น เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับ อ้าวไม่ได้เตะเลย ตายไปก่อน นี่ครับ อันนี้ผมใช้ mod RE Framework นะครับ ในการปรับภาพ เอฟ โอ วี นะครับ ทำให้ภาพกว้างขึ้นแล้วก็เห็นหางน้องหมาได้ เพราะว่าปกติแล้วเวลาใส่จะมองไม่เห็นนะครับผม นี่ครับครึ่งหลอดทีเดียวตายครับ โหถ้าเตะแรงมากปกติเตะเล่น professional แบบตัวที่ไม่มีไอเทมนี้เนี่ย เรียกได้ว่าศัตรูตายยากมากนะครับผม ก็สำหรับคร่าวๆนะครับ วิธีการปลดล็อกไอเทมชิ้นนี้นะครับผม ไอเทมชิ้นนี้วิธีการปลดล็อกก็คือเราต้องไปเล่นระดับ professional ให้ได้ระดับ rank S บวกนะครับ โดยวิธีการปลดล็อกเนี่ยก็ต้องบอกแบบนี้ดีกว่า วิธีการปลดล็อกก็คือต้องเล่นจบภายใน ห้า ชั่วโมงครึ่งแล้วก็เซฟไม่เกิน สิบห้า ครั้งถึงจะได้ rank S บวกและปลดไอเทมนี้มานะครับผมสำหรับไอเทมหางน้องหมานะครับ พอใส่แล้วลีออนดูน่ารักขึ้นมาทันตาเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาน้องหมาลีออนวิ่งเล่นก่อนนะครับผมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ